ครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมาทำการแก้ไขเครื่องตัดหญ้านะครับ กรณีที่เราใช้ เครื่องตัดหญ้าไปนานๆนะครับสักพักหนึ่งตัวที่เป็นน็อตปิดน้ำมันเนี่ยมันจะหลวมนะครับ มันหลวมแล้วมันก็จะหลุดออกมานะครับผม วิธีแก้ไขง่าย ๆนะครับสำหรับ คนที่ประหยัดนะครับโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนคาบูนะครับ ก็คือว่าเราจะเปลี่ยนน็อตใหม่นะครับ เราจะเปลี่ยนน็อตใหม่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ปิดตายไปเลยนะครับ ก็คือว่าเราจะไม่ได้ใช้น็อตตัวนี้แล้วนะครับ เราก็จะใส่น็อตตัวผู้เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาน็อตตัวเมียเนี่ย ยึดตัวในอีกทีนึงนะครับ ให้มันแน่นไปเลยนะครับ เราจะไม่ใช้น็อตตัวนี้แล้วนะครับ เราจะปิดตายไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับผมก็ เดี๋ยวเราก็จะใช้ น็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้ขันเข้าไปนะครับผมขันเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่า เกลียวมันเสียแล้วนะครับ เกลียวเสียแล้ว มันก็จะน็อตมันจะไม่อยู่นะครับ เราก็จะขันเข้าไปก่อนนะครับ ขันเข้าไปแบบนี้เลย พอสุดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวเมียล็อกอีกทีหนึ่งนะครับผม ตัวนี้คือเราจะปิดตายเลยนะครับ เราจะไม่ใช้แล้วนะครับผม จะไม่ใช้แล้วนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้น็อตตัวนี้นะครับ ล็อกเอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับ อันนี้จะเป็นน็อตเบอร์8เดี๋ยวเราเอาน็อตเบอร์8น็อตตัวนี้เราจะไม่ใช้แล้วนะครับ เราจะปิดตายเลยนะครับ นี่ครับ พอแน่นแล้วน้ำมันมันจะไม่ไหลแล้วนะครับผม นะครับ ตรงนี้น็อตตรงนี้มันจะ ไม่โดนกับ ลูกลอยนะครับ เพราะว่าลูกลอยมันห่างอยู่นะครับนี่ครับ มันจะไม่โดนลูกลอยนะครับ มันจะห่างอยู่นะครับผมมันจะไม่โดนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้หินเจียตัด นะครับ ตัดอย่างนี้เลยนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ ตัด แบบนี้เลยนะครับผม เราล็อกให้แน่นนะครับ แล้วเราก็ตัดออกนะครับ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่ตัวนี้แล้วนะครับ นี่ตัวนี้ไม่ต้องใส่แล้ว เพราะว่าตัวนี้น็อตมัน เกลียวตัวในอ่ะตัวนี้มันหวานนะครับ เกลียวมันหวาน มันก็ใส่ไม่ได้นะครับ เราต้องปิดล็อกปิดตายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดออกนะครับผม นี่ครับเสร็จแล้วแล้วก็ได้แบบนี้แล้วนะครับผมปิดตายเลยนะครับง่ายๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวิธีการแก้ไขนะครับกรณีที่น็อตตัวเนี้ย มันหวานนะครับมันปิดน้ำมันไม่อยู่นะครับแล้วก็แก้ไขง่ายๆนะครับผม เสร็จแล้วแล้วก็จะประกอบเข้าไปก็เสร็จแล้วนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ที่เหลือก็ประกอบก็เสร็จแล้วนะครับ <coughs> นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ไม่ไหลแล้วนะครับนี่ครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้เพื่อนๆดูนะครับผม น้ำมันไม่เยิ้มแล้วนะครับ
เล็กมันก็เล็ก ใหญ่ใหญ่
นี่เลยนะครับนี่เลย โอเคนะครับเพื่อนขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ